เพราะตอนนั้นเอ่อคลอดีนเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ คือพ่อกับแม่ไม่ได้เตรียมชื่อไทยมาให้
อืม
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดที่ประเทศไทยมันต้องมีชื่อไทย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แล้วตอนนั้นมันมีข่าวเปิดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วนักข่าวคนนั้นอ่ะชื่ออาทิตยา
เอา
แล้วเขาก็บอกว่าเออวันอาทิตย์ แล้วคนนี้ชื่ออาทิตยาโอเค
อืมของจอง
งั้นอาทิตยาแล้วกัน
อ๋อเหรอคืออ๋อเหรอ
เลิศอ่ะ
อืม
มันต้องมีชื่อไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเกิดที่ไทยแจ้งเกิดที่ไทย
ต่องั้นแสดงว่ารุ่นรุ่นคอดีนต้องมีแต่ของรุ่นกาเนชอะไม่ต้องมีแล้ว
อือฮึ
ใช่อ๋อไม่น่ารุ่นคอดีนต้องแบบมีชื่อกลางเป็นแบบ
ใช่แสดงว่าคอดีไม่มีชื่ออ๋อมีชื่อกลางค่ะ
เหมือนเหมือนพี่ชมพู่อารยาเอ
ก็
อาเกะ
ฮาเกต
เป็นประมาณนั้นอะ
อวตารเอฮาเกต
อวตารเอฮาเกะใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แต่การนี้คือเชอร์แดนเลยไม่ไม่มี
ของกาเนชเป็นเชอร์แดนแล้วก็เป็นเบรสซิ่งไปเลยไม่ต้องมีชื่อไทย
นามสกุล ชื่อกลางอืม
ชื่อแดนคือ
ชื่อจริงกันนี้
ชื่อจริงค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ Garnish คือชื่อเล่น
ชื่อจริงกาเนช กาเนชคือชื่อเล่นค่ะ
ใช่
แล้วชื่อจริงก็คือเชอร์แดนแล้วก็เป็นเบรสซิ่งไปเลย ไม่งั้นแบบอะไรอ่ะ
อืมจริงมัน
ไม่งั้นจะเป็น กาเนสเอ้ยไม่ใช่
เชอร์แดน
เชอร์แดนอภิชาติตบุตร แล้วก็ตา
เนี่ย เอาชาตาบท ไม่เวลาไปเมืองนอกแล้วฝรั่งขาน่าจะตลกอ่ะ
คุณบ้าจ่างบอกขอยื่นใบสำด่วนๆนะคะ อะไรคะคุณบ้าจ่างอยากสัมอะไรคะคุณบ้าจ่าง
นักข่าวเวทมนต์ชอบอ่ะ
นักข่าวเวทมนต์นะคะคุณคุณบ้าจ่างนักข่าวเวทมนต์นะคะ คุณบ้าจ่าง วันนั้นพอพี่คอดีนไม่อยู่หูคนถามเยอะมากไปเจอพี่คอดีนได้ยังไง เจอกันได้ยังไงแล้วพอพอเขานั่งอยู่ตรงนี้หล่อจังคนข้างๆพอเขานั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครถามเพราะวันนั้นเราบอกว่าเราไม่อยากเล่าเพราะว่าเราเล่าอ่ะ แล้วมันเหมือนเราคุยอยู่คนเดียว อะไรนะเดี๋ยวไปกดบัตรเลยค่ะ
ใช่เลยมาเลยมาเลย
รอให้จ้องตากัน <laughs> กลับไปกดบัตรเลยค่ะ
ใครให้พวกเราจ้องตากันอะ
สังคมต้องการทราบเรื่องนี้ค่ะตอบบะค่ะ มาจากมาจากเป็นน้องน้องมาจากเป็นนักข่าวที่น่ารักมาก
ตอบบ้าค่ะ
อือฮึ
น้องมาจากพี่มาจากน่าจะเป็นพี่พี่พี่คอดีนเป็นนักข่าวที่น่ารักมากๆน่ารักมากๆแบบน่ารักกับ มิวกี้มากๆแล้วเขาก็แกล้งว่าแบบ สังคมต้องการทราบเรื่องนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยคุณมาจากต้องการทราบเรื่องอะไรคะเดี๋ยวจะบอกคุณมาจากเป็นคนแรกเลยค่ะ คุณมาจากต้องการทราบเรื่องอะไรคะคุณมาจากลองบอกมาสิคะ
ทำไมเสียงสะท้อนจังคะ
ไม่นะพี่ยีนลองฟังนี้
เอาลองพูด
ได้ยินปะคะพี่ ไม่สะท้อนมิวกี้ว่าเป็นที่แบบ อืม นัดวันเวลาค่ะไม่พร้อมกล้องพร้อมค่ะ คุณมาจ่างก็ไปที่งานเราสิคะเพื่อไปโปรโมทงานเราไงคะคุณมาจ่าง
นี่มีคนมาตอบไม่สะท้อนใช่
ไม่สะท้อนมิวกี้ว่าเป็นที่โทรศัพท์ของแต่ละคน ขอดูสีเล็บพี่คอดีนหน่อยค่ะแม่
เมทัลลิกขัด
แต่ไทยแต่ไทยไทยอินสีเล็บเราไปด้วย
Metallic อู้
ก่อนวันงานเราไปทำอะไรพร้อมกันเนาะ
อะไรนะ
ก่อนวันงานเราไปทำอะไรพร้อมกัน
เล็บเหรอ
ใช่ทำเนี่ยใกล้บ้านกี้ทำดีมาก
อืม เหรอโอเค
ใช่เดี๋ยวไปทำพร้อมกัน แล้วเรายูก็เลือกสีแบบไอไงลูกแก้วยูไม่ยูก็ไม่ต้องทาสีดำก่อนไม่เสียเวลาเลย
เหรอ
ใช่แล้วก็แบบมันเป็นลูกแก้วใช่ปะ
อืมสวยนะ
มันมีสีให้ยูเลือกเยอะมากแล้วมันก็วิบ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 
อือหือ
ใช่
ตอนกลางคืน
แต่หนูว่าน่ากลับไปทาสีแดงดีกว่าพี่
ใช่ไหม แล้วพี่คอดินก็เลือกเอาสีแบบมีสีที่ชอบเยอะมาก
เพราะว่ามือมันดูขาว
มีคนแอบจับมืออ้าวรู้หรอโหบริษัทเนียน
แม่หลอกจับมือ
ๆโห
น้องปะคะ
บริษัทเนียนๆมารู้อีก บริษัททำเนียนมีคนมารู้ได้ไงเนี่ย มีชื่อเรียกกันไหมคะ คอดินบะจ่างเนี่ยคอดินกับบะจ่างหรือบะจ่างแยกไม่ออกคือเขาแบบแซวว่าแบบว่าอ่ะฝรั่งไม่เก็ตมุกนี้คือเขาแยกไม่ออกระหว่างตัวเขากับคอดินเพราะสวยเท่ากัน
อ่า
เข้าใจความหมายไหมเขาเลยแบบตอนนี้เขาแยกไม่ออกแล้วว่าเขาระหว่างคอดินกับบะจ่างคือคนไหน
อ๋อ
แม่หน้าสดการเนสมาก
อย่าจับมือมันโมเมนต์ ตะกร้าอยู่ไหนคะแม่ตะกร้าอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวรอเราทำผลิตภัณฑ์มาขายก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอาตะกร้ามาให้มาให้ใส่
อ่าถ้ามีตอนนี้อยากกดเข้าไปกดลิปอิทเอ็กมิวกี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะคอดีมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ ตอนนี้ก็มี
เดี๋ยวจะมีซีรีส์ของช่องโมโนนะคะกำลังจะออกเร็วๆนี้
อืม
ชื่อว่าเลือดใหม่หัวใจนักปรุง
อืม แล้วก็พี่คอดินก็จะมีงานดีเจ อยู่
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะคะอยู่เรื่อยๆแล้วก็ใครที่อยู่สิงคโปร์นะคะวันที่ยี่สิบแปดนี้ไปเจอพี่คอดินได้ที่ที่ขับอะไรจำชื่อได้ไหม
เซลาบี
อ่ะฮะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ Marina Bay Sands ตรง rooftop
ใช่ มิวกี้ไปด้วย
ตึกเรือตึกเรือ
มิวกี้ไปด้วยนะคะ เขินทำไมวะเราเออ <laughs> คอดินเทพไปอ่ะไม่ไหวป้าแม่เขาบอก <laughs> ก็ คอดีน่ารักมากตามตั้งแต่ฮอร์โมนเลยโหเป็นสิบปีอ่ะ
ใช่
อือหือ
อยู่แบบ
บางคนก็ยังไปย้อนย้อนดูอยู่นะบางคน
พี่คอดินอยู่ไทยเป็นหลักไหมคะ
ฮอร์โมน
เอออยู่ไทยเป็นหลักเลยค่ะอยู่กรุงเทพเลยค่ะ
กรุงเทพเลย คอดีนบอกความรู้สึกครั้งแรกที่เจอหน่อยค่ะ
เจอใคร
ขอเจอใครพี่คนนี้ถามว่าเจอใคร ปีนี้คอดีนอายุยี่สิบหกนะคะ
หน้าเดิมไม่เปลี่ยนค่ะสวยมาก
ใช่แต่ว่าสวยขึ้นมีคนหลบกล้องบอก
แม่มิวกี้เด็กลง
มีคนหลบกล้อง เจอคนข้างๆ <laughs> เจอคนข้างๆมาลิโตมาหล่อจังคอดินเท่มาก หลบไปละเขิน มิวกี้คิดว่าพี่คอดินสวยมากๆสำหรับมิวกี้นะคะ แบบสวยมาก
ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs> พี่คอดินสวยมาก ชวนพี่มิวกี้ทำคลิปซุปเปอร์ตีนไก่หน่อยคืออะไรอ่ะ
โอ้โห
คืออะไรอ่ะมิว
เป็นเป็นคลิปที่คลินทำแบบสิบปีที่แล้วอะ
คืออะไรมิว
คลิปทำอาหาร
อยู่ทำอาหารเหรอ
อือฮึตอนนั้นพูดไทยไม่ได้แล้วมันแบบ อืม ตลกดี
เขาบอกไปดูนะคะคลิปนี้แมสมาก จริงเหรอยูทำเหรอ
ใช่ เป็นรายการนะคะ
ทำไมไม่เห็นคนคะเห็นแต่ความรักเต็มไปหมดดีใจที่ทุกคนเห็นแต่ความรักเต็มไปหมดนะคะเพราะว่าเราก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นนะคะอยากให้ทุกคนเห็น แต่เรื่องราวดีๆแล้วก็อยากให้ทุกคน แบบว่าเอ่อเป็นกำลังใจให้เราไม่ว่าเราจะทำอะไรกันก็ตามนะคะเราจะทำงานเราจะทำพี่คอดีนมีผลงานอะไรมิวกี้มีผลงานอะไรนะคะอยากให้ เอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนในทุกๆเรื่องในทุกๆแบบนะคะแล้วก็สำหรับมิวกี้ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ในรูปแบบไหนสถานะไหนเราไม่อยากให้แบบทุกคน มาโฟกัสว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกันเราเป็นแฟนกันหรือเปล่า เรา เราอันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารานะอันนี้พูดแบบจริงๆจริงๆจากใจ คือเราไม่อยากให้แบบมาโฟกัสว่าเฮ้ยสถานะมันคืออะไรเขาเป็นแฟนกันไหม หรือ เขาคบกันหรือเปล่าเขามันแน่นอนคือถ้าไม่ได้คุยกันมันก็คงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้อะด้วยกันอะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์ต้องบอกก่อนเราทั้งสองคนไม่ได้ทำอะไรเพื่อคอนเทนต์เราไม่มีอะไรเพื่อคอนเทนต์เลย เราเจอกันตลอดเรามีอะไรหลายอย่างที่เราสามารถทำให้มันเป็นคอนเทนต์ได้ทำให้มันเป็นกระแสได้แต่ว่าเราไม่ได้ทำ เพราะว่าเราอยากให้ความรู้สึกตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของเราอะจริงๆว่า เออเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขจริงๆนะคะฉะนั้นแล้วอะมิวกี้ไม่อยากให้สถานะหรือความ หรือเรื่องแบบอะไรก็ตามอะมามาทำให้เรากดดัน แล้วพอเราถูกกดดันจากหลายๆคนมากๆอะมันจะทำให้เราอะไม่เป็นธรรมชาติ มันจะทำให้เราอะ มีความคาดหวังทั้งคู่และเราต้องแบกความคาดหวังนั้นอะของทุกคนเอาไว้ด้วยแต่พอที่เรา
ค่ะ
เขาบอกให้ปิดเสื้อ
กระดุมเสื้อ
อ๋อ
พอที่เราพอเราอยู่กันแบบนี้ค่ะทุกคน มัน มันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเราอยู่ด้วยกันแล้วเราเราเจอกันเราเราน่ารักมากๆเราดูแลกันนะคะเราพูดจากันเพราะมากเราไม่เคยทะเลาะกันเลยเราไม่เคยมีปัญหากันเลยนะคะแล้วก็เราเป็นความสุขให้กันทั้งคู่เราเป็นที่ปรึกษาให้กัน มิวกี้มีปัญหาอะไรมิวกี้ปรึกษาคลอดีนคลอดีนมีมีเรื่องอะไรบางเรื่องคลอดีนก็ปรึกษามิวกี้ว่าเอออันนี้ดีไหมทำอันนี้ดีไหม เราเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันละกัน นะคะแล้วก็มีความสุขที่จะคุยกันอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและมิวกี้อยากให้ทุกคน support เราตรงนี้มากๆที่สุด เวลาจะพิสูจน์เองว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องแบบไม่ต้องไปแบบจำกัดความอะไรทั้งสิ้นเลยให้ทุกให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ ยูก็ยิ้มอะไร อยากให้ทุกคนแบบโฟแบบช่วยกันโฟกัสที่แบบหนึ่งผลงานของเรา นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนไม่ว่าเราจะทำอะไร อยากให้แบบ ให้แบบ support เนี่ยเห็นไหมแบบจะ support ทั้งสองคนนะคะเนี่ยแค่เนี้ยเราดีใจแล้ว เนี่ยแค่เนี้ยเราดีใจเลยอ่านแล้วแบบดีใจมากๆแล้วเนี่ยค่ะ support ทั้งคู่ support ทั้งคู่คนพิมพ์มาแบบมันดีมากเลยแค่เนี้ยค่ะ เนี่ยทุกคนบอกน่ารักมากน่ารักคือจริงๆมันมันจะดีมากเลยนะคะแล้วก็แบบไม่ต้องแบบคอนเทนต์หรือเปล่าคู่จิ้นคู่จริงคู่หลอกคู่อะไรอะไรเงี้ยมัน ไม่มี ต้องรอติดตาม นะคะ รอติดตามว่าแบบจะมีหรือเปล่า ใช่น่ารักก็ปล่อยจอยมันไปนะคะให้มันเป็นเป็นตามธรรมชาติคนดูเยอะมากวันนี้เขาบอก อยู่เป็นความสบายใจของกันละกันใช่ค่ะมันก็จะอยู่ได้นานนะคะ ก็อยากให้เขาอยู่นานๆอยู่กันสักสามสิบปี
เป็น F
สามสิบปีเหรอ
เป็นเอฟ ซี ในทุกช่วงเวลาของแม่มิวกี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นความสุขก็พอแล้วค่ะใช่ค่ะ ใช่เลยเป็นความสุขของกันและกันก็พอแล้วนะคะไม่ต้องแบบไปอะไรเยอะแยะ เราไม่ได้ต้องการแบบว่า เอ้ยอะไรจากใครเลยเราอยากให้ทุกคนแบบ support เรานะคะแบบ support น้องเพราะว่าน้องแบบ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างเขายังมีความฝันอีกหลายอย่างที่เขาอยากทำ
ทุกคนชอบถามที่คาดผมอันนี้มาก
ที่คาดผม ซื้อจากเซฟอร่าทุกคนไปซื้อที่เซฟอร่า
จะมีเซตที่คาดผมกับข้อมือ
มันคือที่คาดผมสำหรับอะไรหรือวะ เวลาล้างหน้า อย่าจับแก้มค่ะเขินเอคือแบบอยากให้แบบ support เขาแบบมิวกี้แบบว่ามิวกี้แบบรู้ว่าเขามีความฝันอีกหลายอย่างที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยอืมอยากให้ support เขาเยอะๆในเรื่องของผลงานเขาอยากให้ทุกคนแบบอ่าให้กำลังใจเขาในเรื่องของการทำงานของเขาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเขาแบบเปลี่ยนไปเยอะมากๆคือปกติคลอดีนจะแบบไม่ไม่มาไลฟ์ไม่มาทำอะไรทั้งนั้นแต่ว่ามิวกี้ก็พยายามบอกกับคลอดีนว่าแบบเออเราก็อาจจะต้องมีตรงกลางเพราะจริงๆคลอดีนเป็นคนที่อืมค่อนข้าง private private life มากๆแต่ว่ามิวกี้ก็บอกคลอดีนว่าเออแบบบางทีเราก็ต้องเราก็เป็นคนสาธารณะเราก็ต้องให้คนแบบเห็นเราในบางมุมบ้างอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็แบบน่ารักมากแบบเขาเข้าใจเขาเขาเป็นคนพูดง่ายมากหลายคนจะเข้าใจว่าการคุยกับคลอดีนเป็นการคุยยากแต่คลอดีนเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายมากๆนะคะแต่แต่สิ่งที่เขาอะอยากที่สุดคือเขากลัวว่าคนอะจะมาแต่โฟกัสแต่เรื่อง
Babe.
ความรักของเขาหรือว่าสิ่งส่วนตัวของเขาเขาอยากให้ทุกคนโฟกัสในงานของเขามากกว่า
It's, all right, I'm gonna go. I'm gonna go. I'm gonna go home.
โอเคเขาจะเขาต้องกลับบ้านแล้วเขาต้องเขาต้องไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้เขามีเปิดแผ่นต่อนะคะเอาเดี๋ยวไว้เรามาไลฟ์ด้วยกันใหม่ถ้าเพื่อนๆแบบอยากเห็นเราไลฟ์ด้วยกันใหม่ก็บอกนะคะเห็นไหมล่ะบอกตอนแรกไม่ยอมถามพอเขาจะกลับบ้านแล้วมาถามกันเยอะตอนแรกไม่ยอมถามพี่คนนี้ต้องไปแล้วนะผ้าขนหนูซื้อจากไหนไม่ใช่ผ้าขนหนู
บ้านเรา
บาสโลบ
พี่นัท
ของ
จุ๊บพี่นัทมา
ชินัทนิสามณีไปจบของชินัทนิสามณีมานะคะไว้ไลฟ์อีกนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวไว้แบบว่างๆจะชวนกันมาไลฟ์นะคะจับแก้มหน่อยอะจับแก้มหน่อยจับแก้มหน่อยโอเคบ๊ายบายนะคะทุกคน
ถ้าคนหนูตลอดไป
บ๊ายบายค่ะ
อืมเสียงกันเนี้ยเจ้ยแจ้วมาก
Bye. Bye.
เอ้าเดี๋ยวกดผิดไป